สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มองบนแม่ยกม็อบ ทราย โต้ บิ๊กตู่ ปมม็อบทำเสี่ยงโควิด งัดข้อมูลคนขึ้น BTS วันละเกือบล้านคน ทราย เจริญปุระแม่ยกม็อบ โต้นายกบิ๊กตู่ ปมม็อบทำเสี่ยงโควิด งัดข้อมูลคนขึ้น BTS วันละเกือบล้านคน ยืนหายใจรดต้นคอ ตัวแทบจะชิดกันหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แถลงการผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ออกอากาศในเวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที ถึงเรื่องการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ในโลก รวมทั้งสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม โดยตอนหนึ่งระบุว่า ขอใช้โอกาสนี้พูดกับคนกลุ่มต่างๆ ที่อยากจะออกมารวมตัวกันประท้วง ด้วยเหตุผลต่างๆของท่าน เมื่อเวลาที่มารวมตัวกันนั้น ท่านกำลังเพิ่มความเสี่ยงอย่างมหาศาล ที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่ในประเทศไทยขณะเดียวกัน ท่านกำลังเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำลายการทำมาหากินของคนในไทยด้วยกัน อีกสิบ สิบล้านคน การจุดชนวนการแพร่ระบาดโควิด ให้เสี่ยงที่จะลุกโชนขึ้นมาอีก นั่นจะส่งผลกระทบที่เลวร้าย และทวีคูณปัญหาเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย ไปสู่ระดับที่เรายังไม่เคยเจอมาก่อน ขอให้ทุกท่านคำนึงถึงเรื่องนี้ให้มาก จากกรณีดังกล่าว มีการวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากว่า มีความเกี่ยวเนื่องกันหรือไม่อย่างไร โดยมีคำโต้แย้งจากดาราดัง และแม่ยกม็อบ อย่างทราย เจริญปุระ ซึ่งได้ยกคำพูดของมิตรสหายท่านหนึ่ง มาตอบโต้กรณีดังกล่าว โดยระบุว่ามิตรสหายท่านหนึ่ง ผู้โดยสารเฉลี่ยที่ใช้ระบบรถไฟฟ้า BTS เอาแค่ระบบเดียว อยู่ที่ราวๆ เจ็ดแสนแปดหมื่น คนต่อวันในระบบรถไฟฟ้าที่ยืนหายใจรดต้นคอกันในเวลาปกติ และตัวแนบตัวกันในเวลาเร่งด่วน Social Distancing ที่ไม่เคยทำได้จริง การชุมนุมของผู้คนในวันที่ สิบเก้า กันยายนนี้ ซึ่งประเมินกันว่าเต็มที่ก็ ห้าหก หมื่นคน มันจะมีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโควิด มากกว่าการขึ้นรถไฟฟ้า และใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างไร ประยุทธ์ไม่มีข้ออ้างอันใด และก็อย่าทำเป็นปล่อยข้อมูลว่าหลังชุมนุมมีผู้ติดเชื้อในประเทศขึ้นมา หลังจากแทบไม่มีมาหลายเดือน และก็อย่าขู่ว่าจะล็อกดาวน์อีกรอบ เพื่อกดดันให้คนไทยเชื่อว่าความเดือดร้อนนี้เกิดขึ้นจากผู้ประท้วงด้วย มันไม่มีเหตุผล คุณไม่มีเหตุผลอะไรจะอ้าง เรื่องการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อีกแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ